เคสนี้ลูกค้ามาหาป๊อปได้ MU-X ครับ แล้วไม่ใช่ตัว low ด้วย เป็นตัวท็อปครับไปดูกันหักค่าใช้จ่ายไปเหลือเข้าแสนกว่าบาทแค่นั้นเอง อันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
ชัยภูมิค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถที่นี่จ๊ะ
ดูในคลิปเยอะเลย
<laughs> บักหลานไม่ติดโต๊ะ <laughs> ออกยากไหม
ง่ายค่ะ
คนค้ำ
ไม่มี
ก็คือซื้อคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
คือเห็นว่าตอนแรกไปดูนี่เป็นตัว low
ใช่
ไม่ถูกใจนะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาหาบอสได้ตัวอะไรฮะ
ตัวท็อปเลยค่ะ
โอเคไหม
โอเคมากค่ะ
โอเคครับงั้นขอบคุณมากนะครับอ่ะวันนี้บอกครับ ถ้าตัวนี้ไปออกใหม่นะครับ1,100,000นะ มันจะได้ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับ จะมีเซ็นเซอร์มารอบคันนะ จัดทรงให้ด้วยอ่ะลองดูครับนี่ตัวนี้แม็กนะครับ เข้าโค้งมั่นใจแน่นอนนะครับอ่ะให้ดูตรงประตูครับให้ดูครับเบาะหนังสีน้ำตาลนะต้องรถสีน้ำตาลแล้วเบาะหนังก็ต้องสีน้ำ ถ้าเบาะหนังสีฟ้านี่ตลกเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับวันนี้บอกครับใครไปออกใหม่ได้ตัว low มาหาเราได้ตัวท็อปแล้วก็ถูกกว่าตัว low อีกประมาณแสนสองแสนด้วยที่เบอร์
0610921072 ครับ หรือ add ไลน์มาที่ @999G ครับ